เค้ก หิวเค้กเหลือเกิน อยากกินเค้กกับไก่ เค เอฟ ซี อืม คุณกำลังฝันเลยแม่ อียังจะตามมาอีกนะ ตามมาเพื่ออะไรเนี่ย คุณกำลังจะนอนกำลังฝันว่าได้กินไก่ เค เอฟ ซี อยู่เลย หลับต่อแล้วนะ อย่ากวนนะ
จีจี้จ๋า
เข้าใจไหม
จีจี้จ๋า
จะเรียกทำไมเนี่ย คุณจะนอนกำลังฝันว่าได้กินไข่
จีจี้ค่ะจีจี้ไม่ไหวแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้นอนทั้งวันเลยค่ะ
ไก่ เค เอฟซี อยู่ จะเรียกทำไม
หยุดถ่ายสักทีได้ไหมคุณแม่ค่ะ รบกวนเวลานอนค่ะ คุณแม่ค่ะ หยุดถ่ายได้ไหมคะ จีจี้จะนอนค่ะ จีจี้ไปเที่ยวมาทั้งวันเลยวันนี้ นะทั้งวันเลย อ้าว แกล้งจีจี้ค่ะโอ๊ย ตกใจเลย